นี่จ้า
เอาไก่ทอด
เอาหมูหวานครับ เอาหวานแบบหน้าไหมครับ
ได้ค่ะหมูหวานนะคะ
ไก่ทอดด้วยครับ
ได้ละจ้า กินเยอะๆนะคะ
งั้นขอเป็นแบบพี่คนเมื่อกี้
รับอะไรดีคะ ผักๆนะคะ ผักทอดนะ
ดูดีๆ เนี่ยเขาเรียกว่าอาหารแบบ2-1-1 ผัก2ข้าว1เนื้อ1ถ้าเขาไม่รักเนี่ยเขาไม่ตักให้นายหรอก กิน2-1-1ออกกำลังกายด้วย แค่นี้ก็ไม่มีพุงแล้ว
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน ที่ติดตามรับชมข่าวท้องถิ่นศรีสะเกษทั้งในเขตอำเภอเมืองศรีสะเกษและอำเภอกันทรลักษณ์และคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมได้ทางช่อง 45 CZ New ภาคอีสาน HD จานดาวเทียม IPM หรือจานสีส้ม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้พบกับดิฉัน Lakkhana Kongkaew ค่ะ เริ่มต้นข่าวแรกของวันนี้ค่ะ ครอบครัวขอทาน 8 ชีวิต เข้าไม่ถึงบัตรคนจน อดได้เงินหมื่น เจ้าหน้าที่เร่งช่วยเหลือค่ะ ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวว่า เมื่อวันที่ 30 กันยายน 2567 ที่ชุมชนหนองยาง เขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษจังหวัดศรีสะเกษนางนงลักษณ์ชัยชาญ ผู้อำนวยการศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดศรีสะเกษร่วมกับดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษและเจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองศรีสะเกษร่วมกันลงพื้นที่เยี่ยมให้ความช่วยเหลือราษฎรที่อาศัยอยู่ในเขตรับผิดชอบ ครอบครัวของนายบุญมีนามสมมุติ อายุ 82 ปี ซึ่งมีอาชีพขอทานเลี้ยงชีพมาหลายสิบปีผอ.นงลักษณ์กล่าวค่ะว่า จากในกรณีที่ทางศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดศรีสะเกษได้ตรวจพบผู้กระทำการขอทานคือนายบุญมีบุคคลดังกล่าว มีรายได้หลักมาจากการขอทานในเขตเทศบาลเมืองศรีสะเกษประมาณวันละ 600-800 บาท จากนั้นได้มีการสืบต่อข้อมูลพบว่าครอบครัวนี้ได้ทำการขอทานเป็นอาชีพมาเป็นระยะเวลานาน เพราะว่าไม่มีเงินเลี้ยงชีพ โดยพบว่าในครอบครัวมีบุคคลที่ต้องดูแลอยู่จำนวน 8 คน มีทั้งผู้สูงอายุและมีเด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี 2 คน มีผู้ป่วยโรคประจำตัว 2 คน มาอาศัยเช่ากระท่อมน้อยอยู่กลางป่าอ้อยของชาวบ้าน ในราคาค่าเช่าเดือนละ 1,500 บาท จากนั้นจึงเข้ามาประสานงานและให้คำแนะนำเพื่อให้การช่วยเหลือ เพื่อที่จะยุติไม่ให้เขาทำงานขอทาน แล้วก็ให้เขาทำงานที่ดีมีอนาคตที่ดีกว่านี้ ใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวอย่างมีความสุข ซึ่งบุคคลที่มาอาศัยอยู่รวมกันนี้ ต่างคนต่างอยู่คนละที่ แล้วมาอยู่ด้วยกันอยู่รวมกัน บางคนก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์เป็นญาติ แต่เขาก็ยังดูแลซึ่งกันและกัน ก็เลยมองว่าเขาควรที่จะให้การช่วยเหลือกัน เพราะอย่างน้อยเขาก็มีน้ำใจดูแลซึ่งกันและกัน เบื้องต้นในการดำเนินการครั้งนี้ เราจะได้มีการพูดคุยใช้ทั้งกระบวนการป้องปราม แล้วก็เรื่องของการที่จะช่วยเหลือ โดยที่ได้รับความรู้จากทั้งทางตำรวจด้วย เพราะว่าตอนนี้การขอทานเป็นการกระทำผิดกฎหมาย ในการกระทำผิดแล้วก็ต้องถูกตำรวจจับและต้องเสียค่าปรับตามกฎหมาย แต่นายบุญมีก็ยังคงหวนกลับไปนั่งขอทานดังเดิม จึงได้มีการปรับทัศนคติ หลังจากนั้นก็ได้มีการยื่นข้อเสนอไปในการห้ามไม่ให้เขาขอทาน เราใช้กฎหมายบังคับแล้วว่าไม่ให้ขอ แต่เราก็ต้องดูด้วยปากท้องเขาด้วย เราก็ต้องมาช่วยเหลือเรื่องการกินอยู่ จึงได้เข้ามาดูแลเรื่องปากท้อง และประสานภาคีเครือข่ายเข้ามาร่วมด้วยช่วยกัน และทางเทศบาลเมืองศรีสะเกษก็ได้มาร่วมในเรื่องของการเอาถุงยางชีพมาให้เบื้องต้น สถานการณ์ช่วยเหลือในเรื่องของต่อไป เราก็จะเดินเข้าเรื่องการช่วยเหลือตามระเบียบของกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ ด้วยทั้งเรื่องของคนพิการ และเรื่องเงินสดต่างๆ โดยในเบื้องต้นนายบุญมียังไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และไม่มีบัตรคนพิการ เนื่องจากที่ผ่านมานายบุญมีไม่ยอมรับข้อเสนอ หรือสวัสดิการความช่วยเหลือใด ๆ จึงยังไม่สามารถได้รับเงิน 10,000 บาทของรัฐบาลในรอบนี้ทัน เพราะเพิ่งยอมรับทำบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ และขึ้นทะเบียนเป็นผู้พิการเมื่อไม่กี่วันมานี้ โดยทางเจ้าหน้าที่จะมาเสริม พร้อมควบคู่กับเรื่องการเลี้ยงชีพด้วย เพื่อให้เขาสามารถอยู่ได้อย่างปกติสุข อยู่ได้เป็นศักดิ์ศรีของคนเป็นมนุษย์ ด้านดร.กัลยาณีธรรมจารี นายกสมาคมส่งเสริมเครือข่ายการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า หลังจากได้รับการประสานจากศูนย์คุ้มครองคนไร้ที่พึ่งจังหวัดศรีสะเกษในฐานะภาคีเครือข่าย จึงได้ระดมสิ่งของข้าวสารอาหารแห้งเครื่องนุ่งห่ม เพื่อเป็นกำลังใจสนับสนุนให้เขาเลิกทำอาชีพขอทาน เพราะผิดกฎหมาย และส่งเสริมให้ทำอาชีพที่สุจริตในการหาเลี้ยงชีพต่อไปค่ะ ด้านพสกนิกรชาวศรีสะเกษวางพวงมาลารำลึกรัชกาลที่ 4 เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตค่ะ เมื่อวันที่ 1 ตุลาคม 2567 เวลา 8:45 น.ค่ะ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติฉลองศิริราชสมบัติครบ 60 ปี อำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนายอนุพงศ์สุขสมนิตผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเพื่อแสดงความกตัญญูกตเวทิตารำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณแห่งองค์พระมหากษัตริย์ผู้ทรงพระคุณอันประเสริฐยิ่งและสร้างความเจริญรุ่งเรืองให้แก่ประเทศไทยอาทิด้านการปกครองมีการลดภาษีอากรลดหย่อนค่านา ยกเลิกการเก็บอากรตลาดเปลี่ยนเป็นเก็บภาษีโรงร้านเรือนแพจากผู้ค้ารายใหม่ออกพระราชบัญญัติกำหนดใช้ค่าที่ดินให้ราษฎรเมื่อมีการเวนคืนและยังออกกฎหมายสำคัญอื่นๆด้านพระพุทธศาสนาทรงฟื้นฟูพระพุทธศาสนาให้รุ่งเรืองโดยทรงตั้งธรรมยุตติกาวงศ์ขึ้นเป็นนิกายใหม่ในพระพุทธศาสนาที่มีความเคร่งครัดในพระธรรมวินัยและระเบียบแบบแผนด้านพระพุทธศาสนา ด้านการศึกษาศิลปวิทยาทรงเป็นนักดาราศาสตร์ไทยทรงคำนวณการเกิดสุริยุปราคาเต็มดวงได้อย่างแม่นยำในวันที่ 18 สิงหาคม 2511 ล่วงหน้า 2 ปีจากพระราชกรณียกิจดังกล่าวข้างต้นองค์กรยูเนสโกจึงได้ประกาศยกย่องส่งได้รับการยกย่องเป็นบุคคลสำคัญของโลกด้านการศึกษาวิทยาศาสตร์วัฒนธรรมสังคมศาสตร์มนุษยศาสตร์และสื่อสารมวลชนเนื่องในโอกาสฉลองวันพระราชสมภพ 200 พรรษาในวันที่ 18 ตุลาคม 2547 ทรงได้รับการถวายพระราชสมัญญาว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทย ทั้งนี้คณะรักษาความสงบแห่งชาติได้มีมติเมื่อวันที่ 22 กรกฎาคม 2557 กำหนดให้วันที่ 1 ตุลาคมของทุกปีซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเป็นวันรัฐพิธีที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยไม่ถือเป็นวันหยุดราชการและกำหนดให้มีการวางพวงมาลาถวายราชสักการะเพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวที่ทรงทำนุบำรุงอาณาประชาราษฎร์และศาสนาทรงได้รับยกย่องในพระราชสมัญญานามว่าพระบิดาแห่งวิทยาศาสตร์ไทยเพราะทรงพระปรีชาสามารถทรงศึกษาเชี่ยวชาญภาษาต่างประเทศหลายภาษาเช่นบาลีอังกฤษละตินเป็นพิเศษสำหรับพระปรีชาสามารถและอัจฉริยะทางดาราศาสตร์ทรงศึกษาโดยพระองค์เองจากตำราไทยและมอญซึ่งแปลจากตำราโบราณของฮินดู ซึ่งตลอดพระชนชีพของพระองค์นั้นทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจที่สำคัญที่ปรากฏไว้ในอดีตอย่างมากมาย ทางนี้เพื่อน้อมรำลึกถึงพระเกียรติคุณ พระมหากรุณาธิคุณ และพระปรีชาญาณอันเป็นเลิศของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว และเป็นการแสดงความกตัญญูกตเวทีแด่พระองค์ท่านอย่างหาที่สุดมิได้ ที่ทรงมีต่อประเทศชาติทำให้ยังคงเป็นประเทศมาจนตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษบูรณาการทุกภาคส่วน ร่วมมหกรรมวันเยาวชน พลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาค่ะ เมื่อเวลา 9:30 น.ของวันที่ 28 กันยายน 2567 ค่ะ ที่โรงเรียนวัดหลวงวิทยา อำเภอเมืองศรีสะเกษนางสาวชนมนัส รอดบุญธรรม รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษเป็นประธานในพิธีเปิดโครงการมหกรรมวันเยาวชน พลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสาเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา โดยสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษได้บูรณาการทุกภาคส่วนทางภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและสถานศึกษา ร่วมจัดมหกรรมวันเยาวชนขึ้น ทั้งนี้คณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 18 มิถุนายน 2528 กำหนดให้วันที่ 20 กันยายนของทุกปี เป็นวันเยาวชนแห่งชาติ สภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษในฐานะที่เป็นกลุ่มเยาวชนที่มีส่วนในการสร้างสรรค์สังคม และเป็นกลุ่มที่มีพลังบริสุทธิ์ จึงได้ดำเนินการจัดกิจกรรมเนื่องในวันเยาวชนแห่งชาติประจำปี 2567 พลังเยาวชนไทยร้อยดวงใจจิตอาสา เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษา นายจิรพลสายแก้ว ประธานสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กิจกรรมในครั้งนี้ทางสภาเด็กและเยาวชนจังหวัดศรีสะเกษได้บูรณาการทุกภาคส่วนร่วมมหกรรมวันเยาวชน และกิจกรรมจิตอาสา ร่วมกับสภาเด็กและเยาวชนในทุกอำเภอเป็นต้นว่า กิจกรรมจิตอาสาทาสีรั้วณโรงเรียนบ้านม่วงตำบลเปาะอำเภอบึงบูรกิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดณวัดบ้านปราสาทเยอตำบลปราสาทเยออำเภอปลายบึง กิจกรรมจิตอาสาวาดภาพสื่อการเรียนรู้ BBL ณศูนย์พัฒนาเด็กเล็กเทศบาลตำบลพยุอำเภอพยุ กิจกรรมจิตอาสาทำความสะอาดณวัดบ้านหางว่าวตำบลทุ่มอำเภอเมืองศรีสะเกษกิจกรรมจิตอาสาโคกหนองนาโมเดล ณศูนย์การศึกษาพิเศษหน่วยบริการภูสิงห์อำเภอภูสิงห์กิจกรรมจิตอาสาซ่อมเสริมสร้างบ้านกลุ่มเปราะบางตำบลวังหินอำเภอวังหิน และจิตอาสาทาสีสนามบาสณโรงเรียนบ้านกระแซงตำบลตำแยอำเภอพยุจังหวัดศรีสะเกษเป็นการส่งเสริมและสนับสนุนให้เด็กและเยาวชนมีจิตอาสา มีส่วนร่วมในการดูแลพัฒนาชุมชนของตนเอง และเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางสังคม ให้เด็กและเยาวชนมีความเข้มแข็ง พร้อมต่อการเปลี่ยนแปลงทางสังคม จึงได้มอบเกียรติบัตรเยาวชนดีเด่นประจำปี 2567 พร้อมมอบเกียรติบัตรให้แก่พื้นที่ที่ดำเนินงานสภาเด็กและเยาวชนเข้มแข็ง และมอบเกียรติบัตรให้แก่หน่วยงานที่สนับสนุนงานสภาเด็กและเยาวชน สู่ความเข้มแข็งของภาคีเครือข่ายอีกด้วยค่ะ และจังหวัดศรีสะเกษจัดวิ่งเทรลทุ่งกระบาลกระบายเทรลรัน 2024 ส่งเสริมสุขภาพพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจค่ะ เมื่อเวลา 6 นาฬิกาของวันที่ 29 กันยายน 2567 ค่ะ ที่บริเวณเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าพนมดงรัก ตำบลบักดอง อำเภอขุนหาญ จังหวัดศรีสะเกษนายอนุรักษ์ธรรมประจำจิต รองผู้ว่าราชการจังหวัดศรีสะเกษได้เป็นประธานเปิดกิจกรรม ส่งเสริมสุขภาพพร้อมกระตุ้นเศรษฐกิจ วิ่งเทรลทุ่งกระบาลกระบาย เทรลรัน 2024 ครั้งที่ 4 ซึ่งเป็นการจัดกิจกรรมวิ่งตามเส้นทางธรรมชาติภายในทุ่งกระบาลกระบายที่มีความลาดชันและความสมบูรณ์ของป่าไม้และสัตว์ป่าตามธรรมชาติ ซึ่งภาครัฐ ฝ่ายท้องที่ท้องถิ่น และภาคเอกชนร่วมกันจัดขึ้น เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวให้ผู้คนได้รู้จักมากยิ่งขึ้น กิจกรรมวิ่งตามเส้นทางธรรมชาติทุ่งกระบาลกระบายกำหนดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยเริ่มจัดครั้งแรกเมื่อปี 2564 ซึ่งได้รับความสนใจอย่างมากจากนักวิ่งเทรลและนักท่องเที่ยวเข้าร่วมกิจกรรมถึง 1,000 คน ที่สำคัญเป็นสนามแห่งการล่ารางวัลสำคัญของนักพิชิตถ้วยรางวัลในแต่ละประเภทด้วย โดยในปีนี้กำหนดเป็น 2 ประเภทคือ วิ่งระยะ 10 กิโลเมตร และระยะ 5 กิโลเมตร รวมทั้งประเภทแฟนซีด้วย นายชนินทร์คุ้มใหญ่โตผู้อำนวยการสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดศรีสะเกษกล่าวค่ะว่า กิจกรรมวิ่งเทรลทุ่งกระบาลกระบายนับเป็นสนามที่มีความสวยงามในยามรุ่งอรุณรับแสงตะวันของวันใหม่ ซึ่งได้สร้างความประทับใจแก่นักวิ่งและนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัด ตลอดจนคนในพื้นที่ที่เพิ่งได้มาสัมผัสเป็นครั้งแรก ต่างประทับใจและได้ร่วมกันสร้างภาพจดจำที่ยากจะลืมเลือนทำให้อยากกลับมาร่วมกิจกรรมอีกในปีหน้านี้ คือส่วนหนึ่งของการบูรณาการส่งเสริมขีดความสามารถเมืองกีฬา หรือ Sport City ของจังหวัดศรีสะเกษค่ะ ค่ะคุณผู้ชมทุกท่านคะและทั้งหมดนี้ก็คือข่าวท้องถิ่นที่เกิดขึ้นภายในจังหวัดศรีสะเกษขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม ข่าวท้องถิ่นประจำวันนี้หมดเวลาลงแล้ว ดิฉัน Lakkhana Kongkaew พร้อมทีมข่าวทุกคน ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
หรรษานมสด คิดถึงนมโคสดแท้ๆ และขนมปังปิ้ง คิดถึงเรา บรรยากาศดีๆ ที่ไม่ได้มีแค่ความอร่อย หรรษานมสด สรรหาสิ่งดีๆ เพื่อคุณ โทร 085 495 0835
แจ็ค ฉันอยากอยู่กับคุณไปจนแก่เฒ่า
มานี่ หลับตาลง
แกว่งแขนเป็นเวลา 30 นาทีต่อวัน ช่วยลดการสะสมของไขมัน ป้องกันความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน โรคหัวใจ ถ้าอยากอยู่กับคนที่รักนานๆ ก็ทำท่านี้
เข้าใจไหมคะ baby ลดพุงลดโลก